หลังแตกจ้ะ ให้แม่เก็บ เห็ดลี เห็ดลี พี่น้อง โอ้ย หมานจ้ะ หมาน มาพ้อแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเขา ปลายยาง ผึ้งเขาขาขนจ้ะ โอ้ย ผึ้งเขาใหญ่จ้า เฮ้ย ขาใหญ่ยาว แดงขาลายเด้อจ้ะ ดอกสวยอีกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องมาเข้าป่านะจ้ะ เดินทางกับแม่สองคน พาแบบพาพายุฝนมาเลยจ้ะมื้อนี้ พิกัดแรกหมายแรกเฮาสิมาตามหาเห็ดผึ้งเขาบ้านหนองเม็กจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะ หรือว่าสาวฝนพาพี่พาน้องไปหมายใดอีกเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า มาพ้อแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเขาปลายยาง เดี๋ยวไปต่อบ่ นี่บ่ เอ้ย ขาใหญ่เก็บเลย เดินทางกับแม่เด้อจ้ะ ผึ้งเขาขาขนจ้ะ โอ้ย ฝนก็ตกเบิดคืนอีหลีจ้ะ แต่เป็นดอกนะ ยังเอาได้อยู่จ้ะ หาเห็ดผึ้งขม โอ้ย ผึ้งเขาใหญ่จ้า เฮ้ย ขาใหญ่ยาว นี่เห็ดผึ้งเขา เฮ้ย เอาลุ้นกันจ้ะ สาวฝนสิมาหน่อยมาหลายส่ำใดจ้ะมื้อนี้ ตัวนี้เห็ดผึ้งเขาอีกจ้า เห็ดผึ้งเขาหัวหยอง เฮ้ย ขาขาขนจ้ะ ผึ้งเขาใหญ่จ้ะ สมชื่อเพิ่นขนาดจ้ะ เอาได้บ่น้อจ้ะ โอ้ย มันเปื่อย โอ้ย แต่เสียดายแฮงจ้ะ โอ้ย แต่เสียดายคักจ้ะ ผึ้งเขาใหญ่ ฮี โอ้ย สาวฝนบ่ได้มา จะเปื่อยจ้ะ สาวฝนเปลี่ยนไม้มาสร้างหอมบัดเด้อจ้ะ แดงสี่ดอกแรก แดงขาลายเด้อจ้ะ แดงสี่จ้ะ โอ้ย ดอกทรงสวยอยู่จ้า ยังออกอยู่จ้ะดอก โดนฝนมือเดียวจ้ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อจ้ะ ถืกฝน อีกหนึ่งดอกจ้ะ สาวฝนบ่ได้ขึ้นภูจ้ะ มื้อนี้มากับแม่ ก็เลยอาศัยหาป่าล่างเด้อจ้ะ บ้านสังหอมจ้า อีกหนึ่งดอก โอ้ย มื่นแฮงจ้ะ ได้ละ โอ้ย ขายาวๆ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มใหญ่ๆ อีกหนึ่งดอกไซส์มินิ โอ้ยจ้ะ โอ้ย ขาขาวจั๊วะ โอ้ย มีดก็นำแม่เด้อจ้ะ แม่ย่างมาพันหอดสาวฝนอยู่ สาวฝนเห็นเห็ดก่อน นี่แกงแซ่บๆ ดอกสวยๆ ดอกสวยอีกแล้วจ้ะ จุ่มๆ จ้า หนึ่งดอก สีถืกฝน แจ่มแฮงจ้ะ นี่จ้ะ เอ้ย ขางาม ขางามจ้ะ จุ่ม สาวฝนเห็นหลายดอกเด้อจ้ะ พี่น้องเพิ่นมาไกลเลย ขออนุญาตเก็บเลย นี่จ้ะ นี่ ดอก จุ่มนี่ แต่อันซ่อนจ้ะ จ้ะ แต่ดอกมันสีเบิดนี่จ้ะ โอ้ อันตาอันซ่อน นี่อีกหนึ่งดอกอยู่ข้างใน อึบ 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 โอ้ สองก็จ้ะอยู่นี่ เรื่อยๆ เลยจ้ะ ปาน โอ้ย ดอกสวยๆ จ้ะ เห็นติดต่อกันเลยเด้อจ้ะ บ่มีคนถ่ายให้ จ้า สี่ดอกแจ่มแฮงจ้ะ จ้ะ โอ้ คือเดียวเห็นเนาะจ้ะ ดอกอยู่หกๆ เลยจ้ะ จุ่มหน่อยจ้ะ ดอกเห็ด จุ่มเห็ด ขาเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกงาม จุ่มพร้อมจ้ะ นี่ได้สองดอก โอ้ย มีจุ่มงามอยู่เด้อจ้ะ จุ่มจ้ะ จุ่ม เปลี่ยนโซนมาอีกเด้อจ้ะนี่ โซนนี้หลายที่จุ่มจ้ะ เท่าไหร่จ้ะ เหลือตาเขาอยู่ใต้ค้อนจ้ะ ผึ้งขจร โอ้ย จุ่มแกงแซ่บๆ เลยจ้ะนี่ นี่เห็นสองจ้ะ อีกสอง แดงซีจ้ะ โอ้ย คือผึ้งขจรดอกนี่จ้ะ งามคัก อันนี้หลายดอกแล้วจ้ะ หลายดอกแล้ว พี่ จุ่มพอดีคำ เอา โหแดงหลังแตกจ้ะ ให้แม่เก็บ เอ้ย นี่ นี่ข้างใต้เอาอยู่ไหม น่ะ เป็นไงอยู่เด้อ สาวฝน สาวฝนเปลี่ยนทางก่อน นี่ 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 เอากระต่ายจ้ะ เอาดอกมา นี่ นี่ เอาจุ่มนี่ก่อน เอาจุ่ม เอา โอ้ย กะสิมาน นั่นแม่นะ นั่น สองดอกเนี่ย เออ มือไปถือยังน่าเลือดแตก อ่ะ พี่ เอ้ย แดงหลังแตกเด้อจ้ะ
ถือเอา
มา มา น้ำมาจ้ะ นี่ พี่ เอ้ย ดูสิ ไฟเบิ่งไฮไลท์ เด้อจ้ะ เห็ดหลี เห็ดหลี พี่น้อง โอ้ย หมานจ้ะ หมาน เอาทีละดอก เฮ้ย เห็ดหลีคนคัก เถิงก็เป็นตามีอยู่จ้ะ เดี๋ยวสาวฝนสิหาเบิ่ง มุมไกลๆ นี่ถืกน้ำ นี่ถืกน้ำจิล่ะ มาด ออกในมื้อที่สามแล้วจ้ะ เบิ่งส่งแล้วนี่ หุ่น เอ้ย จุ่มเพิ่นจะลืมได้ไหม อยู่ข้างคลองจ้ะ นี่ นั่น จุ่มเด้อ ข้างมือหัน เถิงๆ นั่น จุ่มบักใหญ่นี่ เอ้ย งามคัก เอ้า ตาเห็ดซุ่มน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> มันเป็นหยังดอก โห ท่านไหวอยู่ เฮ้ย อุ้ย ขา เอาจ้ะ มันๆ เลยจ้ะมื้อนี้ จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ไปสองหมายนะจ้ะ หมายแรกไปบ้านหนองเม็ก หมายที่สองมาบ้านสังหอม มาหมานเห็ดแดงซี่บ้านสังหอมจ้ะพี่น้อง โอ้ย เต็มกะต่า นี่กะต่าใหญ่จ้ะ อีกเกือบครึ่งเลยจ้ะ กะต่าใหญ่นี่มาหมานเห็ดแดงหลังแตกมาจ้ะ เป็นสันๆ อยู่ อื้อ สุดยอด แดงนี่ เห็ดแดงซี่ดอกน้อยๆ ข้างล่างก็มีเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวฝนบ่ได้เลี้ยง เลี้ยงแต่กะต่าน้อยเนาะจ้ะ อื้อ งามๆ หมานสุดยอดเลยจ้ะ เห็ดก็อาจสิบ่ดูดีปานใดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหนัก ตกเบิดคืน มาตกอีกตี 3 เนาะจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่น้องมาอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า